เฉลิมชนม์ภูบดี พระศรีศิลป์ เฉลิมฉัตรพระจักรินทร์ถิ่นสยาม เฉลิมเกียรติเอกราชันอันลือนาม พิสิฐยามเฉลิมชัยในมงคล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า จิตอาสาพระราชทานอำเภอคลองหลวง ที่วัดหว่านบุญ ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นายนิติชัย วิริยานนท์ นายอำเภอคลองหลวง ผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอคลองหลวง เป็นประธานในพิธี จัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล เจ้าหน้าที่สาธารณสุข สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อำเภอคลองหลวงที่สอง และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาด เก็บกวาดขยะ ฉีดน้ำล้างพื้นโดมอเนกประสงค์ อุโบสถ และปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณวัดหว่านบุญ